สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้องวันนี้มารับจ็อบหน้าฝนนะครับ พื้นที่4ไร่นะพี่น้องไร่ละ500 บาทครับ ก็ มาคันเดียวนะพี่น้อง6640ครับของเสียมืดครับ มาพร้อมกับตั้งคัดท้ายใหม่นะครับ ไม่เป๋แล้วนะครับ แต่ก่อนเป๋นะพี่น้องเพราะว่าคัดท้ายมันล้มครับ อันนี้มันตรงแล้วนะพี่น้อง ก็ถือว่าไถดีไถเนียนครับ ตั้งคัดท้ายใหม่ครับ ถือว่าไถเข้าดีเลยนะครับ6640นี่ขนาด90แรงม้านะพี่น้อง เป็นเครื่อง4สูบนะครับ4สูบ90แรงม้าครับ คุยกันกับเจ้าของที่ครับ เสร็จงานแล้วก็ เจ้าของที่ บอกไปกินข้าวครับ ย่างเนื้อไว้รอแล้วนะครับ บอกไปกินข้าวครับ เสียมืดว่าถ้ามีโอกาสจะทำสีนะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสจะทำสี น่าจะใช้ไรกว่านี้ครับ แต่ว่าสีเดิมก็สวยนะพี่น้องคลาสสิกดีครับ เดิมๆครับ6640นี่ อายุอานามน่าจะ เข้าประมาณเลข3หรือยังครับผมว่าน่าจะเข้าแล้วนะครับเลข3ครับ ส่วนใหญ่นะครับ6640ครับ ปี95 96นี่ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ อายุน่าจะ30แล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถในตำนานที่ยังใช้งานดีนะพี่น้อง แล้วก็ พูดถึงเรื่องประหยัดน้ำมันนี่ก็ไม่น้อยหน้ารถใหม่ๆนะพี่น้อง ก็ประหยัดดีครับ เปรียบเทียบใส่รถใหม่ๆก็ไม่น้อยหน้ารถใหม่นะครับ สำหรับพูดถึงเรื่องประหยัดน้ำมันนะพี่น้อง และความแรงครับ ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเปรียบเทียบใส่เลยครับ ผมกล้าการันตีนะพี่น้องถ้าอายุเท่านี้น่าจะ ไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ว่าฟอร์ดนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ ยังใช้งานดีครับ ก็เป็นรถที่ซ่อมขึ้นด้วยนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นรถที่ซ่อมขึ้นนะ รถอายุเยอะๆนี่ ได้ทำเครื่องแค่ครั้งสองครั้งก็ใช้งานยาวๆก็ถือว่าคุ้มค่านะพี่น้อง เพราะว่าทำเครื่องแต่ละคันแต่ละคันแต่ละคันแต่ละครั้งนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ ครั้งละ30,000นะพี่น้อง ทำเครื่องครับ30,000ขึ้นครับ30,000ขึ้นก็ระยะการใช้งานก็10 ถึง 15 ปีก็คุ้มค่าแล้วนะครับ เงิน30,000นี่เราไถไร่แค่ปีเดียวก็ได้แล้วนะครับ ไถไร่ปลูกอ้อยนี่ได้ไกลแล้วนะพี่น้อง ก็ถือว่าได้คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ตีไปเลยครับ ทำเครื่องครั้งหนึ่ง30,000นิดๆก็ใช้งานยาวๆครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ซ่อมขึ้นนะ เป็นรถที่แรงบิดสูงครับ ในรอบเครื่องที่ต่ำนะ ผมว่าฟอร์ดนี่ตระกูล 40 นี่ผมว่าน่าเล่นทุกคันนะครับ ทุกรุ่นครับ ตระกูล 40 ครับ ทุกคันครับ แต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆผมก็ชอบอยู่นะครับ ผมชอบจอห์นเดียร์นะพี่น้อง สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมว่าจอห์นเดียร์ก็แรงบิดสูงในรอบเครื่องที่ต่ำครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าท้องตลาดอยู่นะครับ จอห์นเดียร์ครับ สูงกว่าท้องตลาดรุ่นอื่นอยู่นะครับ ตามที่ผมศึกษาดูครับ แต่ว่าก็ชอบอยู่นะครับ รถรุ่นใหม่ๆก็จอห์นเดียร์แล้วครับ แต่ว่ารุ่นที่ ใช้ยาวๆใช้ทนๆก็ฟอร์ดนี่แหละพี่น้อง ใช้ทนทาน ครับจนยันถึงรุ่นหลานนะพี่น้อง อันนี้พูดจริงนะพี่น้องอยู่ที่บ้านครับ ถึงรุ่นหลานจริงๆเลยนะครับฟอร์ดคันที่ผมถ่าย บ่อยๆนะพี่น้องคันฟอร์ดเพลาเดียวครับ ยันถึงรุ่นหลานเลยนะครับ คันนั้นครับ 6,600คันนั้นครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ พูดจากเรื่องจริงนะพี่น้องที่เห็นครับ แล้วก็ไม่ได้อวยว่า ต้องค่ายนั้นค่ายนี้นะตามที่ผมศึกษาดูแล้วก็ไม่อยากซื้อรถบ่อยๆก็ฟอร์ดนี่แหละพี่น้อง ซื้อคันเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องไป เดินตามรถรุ่นยี่ห้อใหม่ๆนะ รถรุ่นยี่ห้อใหม่ๆ17-18 ปีเขาก็ โละนะพี่น้องถือว่าโละแล้วก็กลายเป็นรถที่ตกรุ่นครับ แล้วราคาก็ตกอะไรก็หายากครับแต่ว่าฟอร์ดนี้ เป็นรถในตำนานที่ยังหาอะไรง่ายอยู่นะ ถือว่าเป็นรถที่ช่างตามบ้านก็ซ่อมได้นะพี่น้องแล้วก็อะไรก็หาง่ายครับ ก็พอเล่นนะพี่น้องราคาก็ไม่สูงครับ ราคาก็ไม่สูงด้วยครับ พอเล่นครับ ช่างตามบ้านก็ซ่อมได้นะพี่น้อง อะไหล่ก็มีขายทั่วไปครับ ในตัวอำเภอครับ ก็หาง่ายครับ ถ้าเป็นรุ่น 6,600 6,010นี่หรือ 5,000ครับ อะไรนี่ ผมว่ามีแทบทุกร้านเลยนะครับ แต่ว่า 6640 ก็มีครับ แต่ว่าก็เป็นบางชิ้นบางอันครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะได้ไปกรีดยางต่อแล้วนะครับ เพราะว่าพายุก็เพิ่งออกครับ ผมก็จะไปกรีดยางแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ